swadi swadi club. hello everyone welcome to the channel again and again i'm here at the inter uh, intersection or circle of a uh, donoon uh, village Saitani uh, district bingen uh, capital from that way yeah you came from a uh, Tangon no. or from uh, Ban Gun. Yeah. And this way you can go like south of Laos. Yeah. You pass like too many districts here. Yeah. And that way came from the Vientiane. yeah this uh, circle, they didn't have this long time ago because I, I grew up around here. I know uh, I tried to make a video here, but I got uh, no opportunity to do the uh, video. But today, I passed by and I stopped by to do this video. นพี่น้องเนาะทีนี้ข้าพเจ้าก็อยู่สามแยกดอนนุนเนาะสามแยกดอนนุ่นเมืองสถานีนครหลวงเหมือนกันข้าพเจ้าพยายามเซตไลยคลิปละพี่น้องผมมีโอกาสเนาะทีนี้ก็เลยขี่รถจักรมาผ่านก็เลยมีโอกาสเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันเนาะสามแยกดอนนุนี่กา เมื่อก่อนกะซีบุบม,บมีบุมีวงเวียนแบบนี้ขาา้างในเด้อเออบุมีวงเวียนแบบนี้อันนี้มันอยู่วงเวียนเนาะเออวงเวียนตัวนี้ก็มาจ้าพูดเลยนี่เออมาทา,ทางใต้ของเราเนาะไรสายใต้ซะแล้วก็สิพ่านม้าลายมู่บ้านท่าดินแดงสิเนาะตัวนี้มาเนาะตัวนี้ก็สิไปเนาะทางไปก็้ามมาเจ้าวิ่งจันทร์พนเนาไไนะไรเป็นน้ำซักเนาะเออ ก็จเจริญนไหลได้คนในดเดอร์จะเลื่อนไหลแถวนีน้อาคารบ้านซองดึกแถวนี้เนาะหลายแล้วก็เป็นวงเวียนอีกเป็นวงเวียนสามแยกดนะคนในเดอร์วงเวียนสามแยกเนาะประมาณนี้ ทีนี้ก็ประมาณแปดม้งปลายเนาะแปดม้งปลายตอนเศ้า,อ,าอ,อันนี้ก็จะเป็นธาตุเก่ๆาๆก้ที่สมยัยกี้พูนกันเลยเนาะธาตุนี้ธาตุพูดอะชื่อจำนะพี่น้องเด้อแถวนี้ผู้ใดไเคยดอนนูนเนาะธาตุตัวนี้นี่จะโดดแล้วนี่สาธุาซาธุสาธุาะจะโดดและพี่น้องธาตุตัวนี้เด้ออยู่ในวงเวียนดอนนูนนี่แหละเมื่อก่อนแต่ว่าจะบนไงแบบนี้เมื่อก่อนเนาะวงเวียนตัวนี้เนาะ ราคาบ้านซองนี่หลายพี่น้องหลายตึกตึกนี่ก็หลายเนาะตึกนี่ก็หลายตัวนี้ชิเข้าเวียงจันทร์นะพี่น้องเนาะมาเป็นี่เวียงจันทร์ตัวเมืองเวียงจันทร์เนาะจะมาแท่ดอกติวต้วมาแท่ทางงนอนมาแต่นาพลาดเนาะมาที่พลาด แล้วตัวคุณข,ข้าพระเจ้าบริบอบไปแล้วเนาะกัชิมาแต่พื่ออะไรข้า,าดินแดนข้าบกเนาะถ้าว่าปปุใรหูเนาะแล้วตัวตัวนั้นก็จะไปหาท้าดินแดงเนาะเบื้งขัวข้าพระเจ้าประมาณนี้ตัวนั้นคชิมาเตเบียงจันเพื่อ่ะไรเอ่อ่าตัวเมืองเบียงจันซะเนะะาะก็พาหลายๆบ้านมาเนะาะพาละาห้าละหกคัชิมาฮอด,ดนหนน่มเนาะพาละเก้าแล้วก็ ไปต่อเลยมันเขานี่เนาะคุณจากทางใต้ของเราเไปคาบกบ่อสิจากภาคตะวันออกแขวงขมวน,นนอกเขานี่เนาะประมาณนี้ไปน้ำกระดิง่งจากเป็นไส้เช่นทางตัวนี้เนาะคนนอกๆจา,จาเจ้าพยายามซีรีวิวให้พี่น้องเบิง่งที่ว่าผู้ใดญ่บุเคยมาบ้านเ,เกิดมังน้อนตูนะ่เนาะ ทีวียู่ตามเขตเนาะข้าพเจ้าพยายามสีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็มีหลายคนขอบใจข้าพเจ้าที่ว่าข้าพเจ้าได้ทำคลิปตัวจริงเนาะการจันดสัญจรแต่ละเขตแต่ละเมืองเนาะเพราะข้าพเจ้าก็มีโอกาสเพียงแต่ส่งเดืส่งเดืนไปลายเนาะข้าพเจ้าก็จะกลับสู่ อ่าซาลามิกาลเนาะลาผู้ใดได้เบิ่งกัเนาะอยู่เมืองลาวหรือว่าบอกลาหรือว่าขับเจ้าจะกลับไปประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วกับพยายามติดตามข้าพเจ้าเไปเร้่อยๆเออ so about two more months something I will go back to USA yeahso please follow me yeahI might come back to Laos again yeah because this is my motherland Yeah. This yeah. is my m o t h e r land now we travel i will uh, use a uh, motorcycle uh, ride about, uh, beside the street and make the trip for you guys ไม่ใช่หรับสิบต่อขับเจ้าซีอ่าคิโลจักเนาะแจักแล้วก็ซีไปเข้าไปทั้งวิ่งจันทร์เพื่อ เราจะสีทายคลิปให้พี่น้องเขาเบิง้งเนาะประมาณนี้รถจักอีกหลายบ้านเราสมมตนี่พี่น้องหลายนเนาะแต่ละเมืองแต่ละแขวงรถจักรข้คารรถจักรหลายเนาะ,นนะหลายประมาณนี้ ่ายเราล่อไปทีนึงเนาะข้างในนอกวงเวียนดอนหนุนเด,ด้อเด้อวงเวียนดอนหนุนเนาะข้าพเจ้าก็ยังอยู่เขตแคนทางเนาะของบ้านดอนหนุนของบ้านดอนหนุนพี่น้นองเนาะท่านเส้นตึกสูง่ๆลายม่องและอันนี้ท่านก็นสังเกตการเอ,อาเนาะข้าพเจ้ากับพระเจออ้าสิบรรณยัยประมาณนี้ ขานขายรถหนีหลายอยู่บ้านเขากขับไปเจได้วอาไปแล้วเนาะีรถจักรฟอนด้าเนาะแล้วก็รถไฟฟ้านี่ก็หลายอย่างนี้นะเออรฟฟากระไหลตลาดรถไฟฟ้ากับมันจีน,น,นอะไรเนาะมันจะเจไดจีนคนก็นิยมซื้อเอาให้ลูกเต้าไปลงงอมเงีย้ยบเนาะประมาณนี้ทับจัดเก็บข้าวเน,นเนาะบ้านหนอง บ้านดอดนน,อนุ้นเมือ,องไซชนีเนาะนครหลวงวิ่งกัน ทางน,นี่นทางรถไฟไเด้อเป็นทางรถไฟเนาะท,ทางรถไฟนี่ผ่านดอนนุนเนาะดิสเอร์เรลเวย์ o รดสำหรับเทรนด์นิสเซอร์ลาว์จนนามเร็เทรน,น,ทนดอราใเนาะตัวนี้ก็เป็นทางรถไฟแล้ไงเด้อทางรถไฟก็ผ่านบ้านดอนนุนเน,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 นา,เานนนนะผ่านอันสเปกยเนาะ เงาวเกียดมาเลยเนาะประมาณนี้ทีมันหนึ่นงขับเจ้ามาพ่อหัน่นขายรถอีกแล้วเนาะมีทั้งฮอนด้าซูซูกิยามาฮ่าชูม่นีทมนอมี่เดียวเลยเนี่ยมี e เดอ h e มอเตอร์ไซคเดียวลูอยัอยู่ดอนนุนยู่เทนเดอร์ขายเดียวเนี่ยจะดอนนุน บ้านดอนนุ่นเป็นบ้านยังไงบ้านนึงสมัยกับเจ้าหญงนุมน่มเนาะกับเจ้าเคยออกมาลิน้นแบบคุณบ้าน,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 านเพราเนาะหรือขับเจ้าจะไปท,ทางอ่าทางอนนี่สิเนาะก็ได้ไปฟันดอนนุนนี้แต่พวกใครจากตัวเมืองปไหนทำไมเนาะแต่พวกใครจะตงงะัวเมืแบบงงเองปไหนพอไปมาหาชูเป็นได้ แต่เมื่อก่อนรถรถจะบุหรี่แบบนี้รถจะบุหรี่แบบนี้เนาะอันนี้รถรถหลายหลายรถหลายแต่มีมลดลดแอ,อปซี่ประเด็นขับมันมาเนาะรถบ้านฮอลิสิเป็นหลายหลายตัวนะอ่ามีตัวดีๆอีกประมาณนี้เป็นว่าเออมีตัวดีๆอ่ะสิ่ง ตัวน,นั้นเป็นตลาดน้อยดอนนูนนะครเนาะคนจะขายของกินแคมทานเนาะวเป็น no. า small market ดอนนูน small market เดี๋ยวจะขาย d รไรเกลียวเกลียวฟิสเกลียวกา you don't worry about your c a m r o u n you can stop by the food yeah. everywhere beside the street. Nó yeah. có nóc thải uh, xin hang, pa hang, nó thải khâu nhiều, nó đẹp lôi, like mất thời gian. Vì sao họ uh, thải lại cái xin? Deep chi, turkey, chicken, fish, uh, sticky rice, something like that. At Don Nun Village. beside the street บ้านเฮานี่ก็มีห้านค้าหลายๆเนนี้เด้อส่วนหลายสิแม่นคนจีนเนาะคนจีนที่ว่ามาตั้งห้านค้ากิจการการค้าต่างๆเอ่ออยเมืองลาวเฮานี่หลายสมื้นี่หลายดีเนาะคือข้าเจ้าก็ไปไปอ่าไปชิมว่านี่เนาะไปอ่าออกกํลังกายเนาะข้าเจ้าเห็นอ่าคนจีนคนเกาหลีบ่สิเวียดนามบ่หลายเนาะหลายบ้านเฮาเออ นี่ก็การสัญจรอย่างนึงแล้วค่อยเรื่อยอันนี้ก็เป็นซีแงกเน้นๆเน้องอ,อ,อยู่บ้านดอนดุนี่ละ่ะทางตะเขนเนาะอันนี้ก็มาแต่ทราชั่งงอนพเพล่ะเนาะก็มีออกมอา,มากจากจากุดน้อยหันเน,นาะเรื่องนี้ก็ออกมากจากาทางวัดวัดป่าสุชนุนซึง้าประวัตยู่แถวดแบบนู้เนาะอันนี้ก็ซิเมนตบ้านแต่อ่ายิ่งจัน นย่งอยู่บ้านดอนดูนี่ได้ไงเด้อดูอาการสัญจรบ้านเขาเนาะประมาณนีท้ทุกๆประเภทบ้านเขามีเนอะอันนี้ก็เป็นว่าซูนตบต่งเนอะอซ่อมแปลงรถพบวงจรตัวนีน้นเ,นเนาะ จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยประมาณนี้าวลายก็เป็นคนของคนตามเพศหลักเนเนาะที่ข้าปัจจัยดดว้าไปแล้วเนาะหลายหลายเพศมาลงทินบ้านเฮาหลายชั้นมื่อนี้เนาะ,ะ,ะประมาณนี้ จ้าบุกขิดว่าสิมีชิมถึแทวนิดนเนาะอันนี้อ่นนะศูนย์ออกกำลังกายนะอันนี้ก็ฟิตเนสเซ็นเตอร์ after this I ราไป g ็ตุชิมเท่หลังจากเฮ็ดคลิปแรกก็จะไปออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะรักษาสุขภาพตัวเองตัวนี้รักแร้เดอร์พงฟ้องขายฟานบ้าน ถ้าพื่อต้องการฟานบ้านก็มีอยู่บ้านดอนหนุ่มมีเล็กโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเนาะประมาณนี้อยู่บ้านดอนหนุนักไบเด้อร์ฟนบ้านเนาะท่านสเขาวจะดีเนาะ,นะประมาณนี้เลยเนาะ นครธารก็เป็นตึกแบบนี้เนาะู่บ้านหนุหนๆดีมากนึงอีกน้อยนึงกับย็นกาห้านขายรถอีกเนาะรถเายรถจักรประมาณนี้อนี่ก็รถไฟฟ้าได้รถจักรได้เนาะตลาดกับน้ำมาแต่เพชรบินเท่าน,น,นั้นเนาะประมาณนี้ ั <Auto> <Yeah. S 1> น,นออโต้เซอร์วิสอาจจะเนาะไปตรงสิจินอันนี้ว่าตาจริงเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เห็นอนุบาลเนาะเอ่อเนอนุบาลนี้เกเป็นาค้าน้ยนนอยู่แคพางเนาะขายดอกไม้แด่ขายนา้ําแด่ขายส่งอย่งเนาะ อยู no. so, um. no. so no. ่ในเขตบ้านดอนนุ่นอยู่ในคอนเดนเซอร์ห้านขายรถถึงจะร้ายหน่อยร้ายดีเนาะฉลักเชิงว่ารถบ้านเขานี่โรแมนธรรมะล่ารถนี่กันมีแต่แบรนด์เนมเนาะแบรนด์เนมสไลด์รถคอร์สบอสี่บีเอ็มดับเบิลยูสี่เนาะมิดซีรถเบนซ์สี่หลายรถโอร์ของมิการเข้าน้ำเข้ามาหลายชิิดเนาะ แลวเข้าไปห้อมนี้ด้ะเป็นบ้านสพังมึกเนาะผูริอาชิฮเนาะสปังมึกชาวบ้านทานอยู่ในอ่าคงเขตแถวอ่าดอนนนเนาะว่าบ้านสพังมึก่ใสเนาะสัซ่าอ่าตะ n ภาเนาะฟรีเดตนี่เด้อยูบิลอ่าสพังสพังมึกอ่าวิลเลจอ่าอีไซด์เดอะดอนนุนสตรีทอ่า นี่กับห้านค่าขายเครื่องไถหน้าบอกประเภทนี้เนาะกัมาจากจีนกัน,นข่าวพระเจ้าบรได้ชิใหม่เขาว่าจย่างไรคณบุรุษเพราะตามคมจิ๋นเนาะเรื่องนั้น,าานก็เป็นบอลขายรถรากามีป้อนมันเนาะแต่ว่าตามคมจิ๋นถึงบระว่าหลายคนเกลือเข้าใจละว่าบ้านเมืองเขาประมาณนี้อย่างไรเนาะ,นะอันนี้คือเพื่อนบ้านรักเก้า เนะาะวันนี้บ้านลักเก้ารถไนเดอร์กลายดอนนูนมาล่าบันไนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขับเจ้าจะขี่รถเขา้าทั้งนี้กันเนะาะประมาณนี้กะบอกน้องเอามูออันนี้บ้านลักเก้าเนาะบ้านลักเก้า ไปเพิ่นก็นบอกเนาะเ,าเข่าเมืองเนาะไปถึงเนาะเข่าเมืองแล้วก็ไปทั้งครัวนี้เนาะกาท่านสามารถไปทั้งทั้งเหนือของเราเนาะขึ้นหลวงกระบ,บ๋งเนาะไปทั้งไส้กระชีเน้นไปทั้งอ่าทธนแล้งเนาะประมาณนี้ ีละก,การสัญจรบ้านเขาคนนะนี่ตัวจริงเดือคอนเทนเอไลฟ์บริษัทแจงเงิดนเนาะบริษัตัดต่อเนาะทาลกเก์การสัญจร

ข่าวเจ้าก็เริ่มต้นมาตเตอดอนนุนเนาะในชุดกรรมฮงหอดกราเอิ้นซีแง่งถึงโดกบพี่น้องเด้อซีแง่งถึงโดกเนะาะภาวะไผ่ศัยอยุคคุ้มนี่อาชิมูดีเนาะตัวนี้ก็ม้าที่พวกเรานี่เนาะนะเนาะมัตเตอร์น่ะนทำรแรงได้ทางตัวน,นี้เนะาะแล้วไผ่ดีก็ทีมีทางตรงนี้ดิคาทีมีน่ะสถาน,นีรถขนส่งโดยสารแล้วก็สถาน,นีรถไฟเนาะ อากาสนานกีฬาแห่งซาตไม่ฉันเนาะตอนนี้ค่ะกามาคับเจ้าก็ได้ว่าไปแล้วเนาะมาติดดินหนุนเนาะมาติดดินหนุนหลักคกุณกามาแต่เราขอเริ่มจเนาะหรือว่ามาติดแต่งงางเมืองตอนนี้เราชิา้นเาไปทันะ้งอ่าดงโดกเนาะบ้านดงโดกหรือว่าตรงนี้นหนึงโดกเก่นะาแตนะ่ว่าตรงนี้หนึงโดกงคือนี้พเพิ่ิเดินมหาวิทยาลัยแห่งซาตแล้ว ประมาณนี้เนะะาะข่าวเจ้าขอพิท clip ไว้เพียงแค่นี้เนาะคลิปนี้ข่าวจะจะเห็นคลิปใหม่เริ่มต้นจากซีแยกกง่งโด่นี้เนาะประมาณนี้นี่มาเตอร์ดินนะพี่น้องเด้อการส่งต่อบ,บ้านเราเนาะตอนนั้นสีมาแต่ผลัดธนาแรงเนาะพอจุดไงไปลดมาเตอร์นแรงได้ตอนนี้มาแต่หัวเมืองวิ่งจันทร์เนาะมาเตอรตัดเส้า แล้วก็รตัวนี้การทเข้าไปทางน,นี้ดุลโรกเนาะประมาณนี้ก็ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิึงนั่งๆเด้ออย่าลืมกดไลค์ให้ผมเห็นกดติดตามดกดกระดิ่งนันเลยเนาะ mm hmm. so thank for watching so don't forget to like comment and subscribe with bell please I will see you next clip bye bye